เปล่งประกายมาแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นั่นก็คือวิวาห์ล้านบัว ของกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี แต่หลังจากวันนั้นแล้ว ท่านทราบไหมคะว่าคนไทยทั้งประเทศ รอที่จะเห็นบรรยากาศ ในวันแห่งความรัก ในวันที่มีความหมายลึกซึ้งเสียเหลือเกิน ที่ภูมิภาคไหนและจังหวัดไหนของประเทศไทย หลายต่อหลายเสียง หลายต่อหลายคนนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ต่อให้แต่งงานกันใต้ทะเล มีปะการังกัลปังหาเป็นสักขีพยาน ต่อให้ ปีนผาหารัก นะคะ ที่ จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย ต่อให้ไปกอดเถาวัลย์ที่ไหนที่ไหนนะคะ ก็ไม่มาลางมาเลืองขลึมขลัง เหมือนกับ มาแต่งงานมาบอกรักนะคะ มาร่วมงานวิวาห์หรืองานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คืองานแต่งงานบนหลังช้างและจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือที่จังหวัดสุรินทร์เรานี่เอง
ในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าจังหวัดสุรินทร์ของเราเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความปลื้มปิตินะครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆหน่วยนะโดยเฉพาะ ท่านผอ.ภูมิภาคของททท.เนี่ยนะท่านประชาสัมพันธ์ดีมากเลยจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่ทำให้คนรู้จักอีกเยอะ ปีที่แล้วผมจำได้ว่า มี คู่บ่าวสาวยี่สิบห้าคู่นะครับปีนี้ สามสิบสี่ความจริงมีถึงสามสิบหกก็ ติดภารกิจจำเป็นก็เลยเหลือสามสิบสี่นะครับก็แสดงว่า สุรินทร์ของเราเนี่ยคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนะครับผมยังเสียดายอยู่ว่า งานช้างเนี่ยหลายๆท่าน คู่บ่าวสาวคู่สมรสในวันนี้อาจจะไม่ได้ไปมาร่วมชมงานช้างนะครับแต่ต่อไปปีหน้าเนี่ยท่านต้องมาให้ได้นะครับยิ่งใหญ่จริงๆ
และตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งคู่นะครับที่มาร่วมงานเรียกว่ามงคลสมรสบนหลังช้างนะฮะซึ่งเนี่ยคือภาพตอนถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างนี้นะฮะแต่แต่ตอนนี้มาร่วมงานกันจริงๆสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ ทั้งคู่เลยครับ
มาจากโคราช
ใช่ครับโคราชครับ
โคราชค่ะ
แล้วทราบข่าวยังไงฮะว่าที่ อ่าสุรินทร์เนี่ยมีงานแบบนี้ขึ้น
ครับ อ๋อ ก็พอดีผมดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับ ก็ปีนี้ ปีนี้ว่าจะ
วางวางแผนกันไว้อยู่แล้ว
อ่าว่าจะจดทะเบียนสมรสด้วยกัน
ค่ะใช่
ก็เลย search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่ามีที่ไหนที่มีกิจกรรมมีอะไรครับ
อ๋อ
พอดี search เห็นของจังหวัดสุรินทร์เห็นมีงานจดพิธีสมรสแปลกๆบนหลังช้าง
ครับ
ครับ ก็เลยเข้าไปดูรายละเอียดข้างใน ก็ดูว่าเออมันน่าจะโอเค
แล้วก็สมัครสมัครมาทางไหนฮะ
ครับ ก็เขาให้เบอร์ติดต่อของอบจครับจังหวัด
อ๋อก็คือแค่เพียงเราอ่าดูในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ แล้วก็จะ
ได้ได้ข้อมูลแล้วก็โทรมาหรือว่าเอ่อแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะร่วมงาน
อ่า ครับโทรมาตามเบอร์ที่เขาให้มา ใช่ครับ
อ๋อ ซึ่งซึ่งวันนี้เป็นวันที่เรามาเรียกว่ากินเลี้ยงฉลองอะไรประมาณนี้แต่ว่าพรุ่งนี้
ครับ ครับพรุ่งนี้
ต้องไปเรียกว่านั่งบนหลังช้างตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ครับ แต่พรุ่งนี้คิดว่าถ้าเห็นช้างคงตื่นเต้นกว่านี้
อืม
ครับ
แล้วเตรียมอะไรไปไหมเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะร้อนมากเลย
คาดว่าน่าจะร้อน
<chuckles> ยังไม่ได้เตรียม
ยังไม่ได้
ไม่
เลยค่ะ
เตรียมเลยใช่ไหม
เตรียมครับ เตรียมแต่ใจมาครับ
อ่า
<laughs>
อ่า
เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยจะไปเราจะไปที่หมู่บ้านช้างที่อำเภอท่าตูมนะครับ แล้วก็เอ่อไม่แน่ไม่แน่ใจว่าพิธีอยู่บนหลังช้างจริง ๆ หรือต้องนั่งรถอะไร
ครับ
แล้ว
คิดว่าน่าจะนั่งอยู่บนหลังช้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับนี่ก็ตื่น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ
เต้นครับยังไม่เคยนั่งช้างเลยครับ
อ๋อ
<chuckles> ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกใช่ใช่
ครั้งแรกที่ได้นั่งช้าง
ใช่ครับ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ผม
ค่ะ
ผมครับ
ค่ะคุณผู้คุณผู้ชมทุกท่านคะตอนนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านนายกกิติพัฒน์รุ่งธนเกียรติค่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของเอ่อการฉลองมงคลสมรสหมู่นะคะสวยงามอบอวลไปด้วยความรักและตอนนี้นะคะท่านนายกซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานหลักด้วยนะคะท่านจะมาเล่าให้เราฟังท่านนายกคะไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของการจัดงานนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็คืออยากกราบเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ในวันนี้ก็คือเราทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้จัดงานฉลองสมรส
ค่ะ
คือในวันนี้เนี่ยเท่ากับว่า ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมางานเนี่ย
ค่ะ
นะเพื่อฉลองสมรสก่อน
ค่ะ
ฉลองสมรสเสร็จพรุ่งนี้ค่อยไปจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง
ค่ะ
ทีนี้ในวันนี้จริงๆเนี่ยที่เราจัดการฉลองสมรสเนี่ยคืออยากให้ ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยซึ่งเราเปิดโดยทั่วไป
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะชาวต่างชาติ และในปีนี้ดูเหมือนว่าเราทะลุเป้า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะทั้งหมดทั้งหมดสามสิบสามคู่
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในงานฉลองสมรสของเราในคืนนี้ท่านจะเห็นเลยว่าจะมีรูป ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นบูธเป็นบูธเป็นบูธนะแล้วมีมุมที่ต้อนรับแขกทีนี้ในส่วนนี้เรามองว่า ในอีกด้านหนึ่ง เพื่อช่วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวในการประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับการแต่งงานนะครับในขณะเดียวกัน
ทุกอย่างฟรีหมดเลย
ทางอบจบอกออกให้
ค่ะ ออกให้ทุกอย่างเลย
ออกให้ทั้งหมดเลย
โอ้โฮครับ
ค่ะ
นะครับออกให้ทั้งหมดแล้วก็คือในขณะเดียวกันชาวต่างชาติเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าช้างเนี่ยเป็นสิ่ง ที่เป็นสิริมงคล
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นบางบางคู่ที่มา จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างเนี่ยก็มาเพื่อต้องการการสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ครับ
ทีนี้ในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยโต๊ะทั้งหมดเราจัด ฉลองสมรสนี่ก็ประมาณห้าสิบโต๊ะก็คาดว่าคนประมาณสี่ร้อยกว่าคน
ค่ะ
ทีนี้คนแขกที่มาในงานเนี่ย ล้วนแต่เป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเราก็คิดว่างานฉลองสมรสนี่ก็ต้องถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูง
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดการท่องเที่ยวและจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ออกนะครับดังนั้นก็กราบเรียนว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะมาถึงเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียนเชิญได้เลยว่าทุกคนเนี่ยนะ ที่ต้องการสมรสก็รอวันเวลาและผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเราได้ดำเนินการตามประเพณีและกรอบศีลธรรมอันดีงามและช่วยท่านประหยัดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ครับ อะฮะ
ก็ถือว่างานนี้เป็นการมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยนะคะท่านคะ
ครับ ครับโอเค
ใบทะเบียนสมรสที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ
ครับ
และนี่คือวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ ซึ่งเป็นวันที่จะเริ่มเรียกว่าไฮไลท์ของงานจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัด